เฮ้ยพัดให้เพื่อนด้วยนะ
เอฟครับ4 3 2
พอได้ละ หยุดเดี๋ยวนี้เลย ไม่ว่าเธอจะใช้วิธีไหน อาจารย์ก็ทำตามคำขอของพวกเธอไม่ได้ รีบแยกย้ายกันซะก่อนที่จะมีคนเป็นอะไรมากกว่านี้
ไม่มีทาง พวกเรา จะไม่ยอมแพ้ จนกว่า พวกเราจะได้สิ่งที่เรา ต้องการ
งั้นก็ตามใจ
นี่แก้ว แต่ทุกคนเขาไม่ไหวกันแล้วนะ
ใครไม่ไหว ใครไม่ไหว พวกเรายังไหวอยู่ใช่ไหม เฮ้ย
ใช่ครับ
นี่ แก้ว ต่อให้พวกเธอเนี่ยทำอย่างเงี้ยต่อไปเนี่ยอาจารย์เขายังไม่ยอมอยู่ดีอะ
ถ้าไม่ยอม ก็ต้องตายกันไปข้างหนึ่ง
โอ้ย แก้ว
โอ๊ย ยังไงอะ
เป็นไรไหม
โอเค เดี๋ยวอาจารย์จะไปขอท่านอธิการบดีให้ ทั้งเรื่องเงินช่วยน้ำท่วม และเงินติดตั้งกล้องวงจรปิดให้ครบทุกจุด แบบเนี้ย พอใจแล้วใช่ไหม เธอ
เย้
แก้ว
ครับขออีกทีนะครับโบ